สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ผมก็ขอฝากคลิปนี้ให้กับคนที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะครับ ก็มีคำถามว่า แนวทางการแก้ปัญหาราคาข้าวเนี่ย มันมีวิธีแก้ด้านใดได้มั่ง ถ้ามองในมุมมองของผมเนี่ย ผมมองว่าจริงๆเนี่ยการแก้ปัญหาราคาข้าวเนี่ย ก็แค่คุณตั้งราคาข้าวให้กับชาวนา ก่อนเริ่มปลูก นะครับ และราคาก่อนเริ่มปลูกจนไปถึงหลังปลูกเนี่ย ราคามันต้องจบ ด้วยราคาเหมือนกัน ซึ่งทำให้ชาวนาเนี่ยมีตัวเลือกในการ ทำหรือไม่ทำหรือตัดสินใจจะลงทุนหรือว่าไม่ลงทุนได้ ไม่ใช่ว่า ตอนชาวนาเริ่มปลูกเนี่ยตั้งราคาไว้ซะสูงลิ่ว ตอนชาวนาเริ่มขายเนี่ยทำไมราคามันถึงตกต่ำทำให้ชาวนาเนี่ยไม่สามารถระบุต้นทุนในการทำหรือลงทุน ต่อผลผลิตที่ชาวนา จะปลูกได้ ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าชาวนาเสียเปรียบตั้งแต่เริ่มทำจนถึงเก็บเกี่ยวเลย ซึ่งจริงๆ ผมอยากมองว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะไปแก้ตั้งแต่ต้นเหตุแรก ต้นเหตุแรกก็คือการที่คุณนำสินค้าไปขาย แปรไปเป็นข้าวสารเอ่ย แปรไปเป็น ข้าวไก่อาหารสัตว์เอ่ยคุณต่อรอง กับร้านที่ตั้งสินค้า ข้าวในประเทศไทยเนี่ยว่ายังไง แล้วคุณหักลบแล้วได้เงินเข้าประเทศกี่บาท หลังจากนั้นแล้วคุณก็ลองมาเสนอราคากับโรงสีว่าโรงสีสามารถรับราคานี้ได้ไหม นะครับ สามารถซื้อจากชาวนาด้วยราคานี้ได้ไหมโรงสีหรือท่าข้าวเนี่ย ถ้าคุณแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ย แล้วโรงสีก็สามารถตั้งราคาไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ว่าสามารถรับข้าวจากชาวนาเนี่ยได้แค่เกียร์ละ 8,000 เนี่ยนะครับ สมมุติว่า โรงสีสามารถรับราคา จากชาวนาไม่ว่าจะเป็น ข้าวแข็ง 8,000 หรือข้าวนุ่ม 10,000 เนี่ยชาวนาก็จะมีทางเลือกในการเริ่มปลูกตั้งแต่แรกว่า จะปลูกข้าวเนี่ย ปลูกข้าวอะไร ลงทุนกี่บาท แล้วชาวนาจะสามารถคำนวณเรื่องปุ๋ยเรื่องยาได้ครับ ว่าจะลงทุนกี่บาท จะทำข้าวให้มันได้กี่ตันต่อไร่เพื่อให้ชาวนาได้กำไร ดีกว่าที่ต้องมานั่งทำ แบบไม่มีชะตากรรมนะครับเขาเรียกว่าเหมือนคนทำนาอย่างตาบอดทำนาไม่รู้ชะตากรรม ก็เหมือนการลงทุนแต่ไม่รู้ว่าจะขายผลผลิตได้กี่บาท เพราะว่ารัฐบาลหรือ ท่าข้าวหรือโรงสีเนี่ย ไม่สามารถระบุราคาให้กับชาวนาได้เต็มตัว ฉะนั้นถ้ามีคำถามที่ถามผมกลับมาว่าทำไม ไม่ตั้งสหกรณ์หรือโรงสี เป็นของประชาชนเอง หรือว่ารัฐบาลเอง อันนี้ผมตอบได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับ ชาวนาต้องการขายข้าวสดวันนี้นะครับ แล้วได้เงินเลย เพื่อเอาเงินไปใช้หนี้นะครับ ไปใช้จ่ายในครอบครัว ไปใช้จ่ายในการซื้อกับข้าว หรือ ใช้หนี้ใช้สินที่กู้ยืมมาทำนา ซึ่งอันนี้คือชาวนาต้องการเงินหมุนตรงนี้โดยเร็วนะครับ หลังจากที่ชาวนาคำนวณแล้วว่า 3 เดือนหรือว่า 4 เดือนเนี่ยต้องได้ตังค์ นะครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ใช้ตามกำหนดตรงนี้ดอกเบี้ยมันก็จะขึ้น เพราะอย่าลืมนะครับ ชาวนาทุกวันนี้ไม่ได้ทำนาด้วยเงินทุนของตัวเอง แต่ทำนาด้วยการกู้หนี้ยืมสินมาทำซึ่งมันเป็นวงเวียนแบบนี้มาแทบจะทุกอาชีพของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ซื้อรถ การกู้ซื้อบ้าน การกู้ยืมในการลงทุนต่างๆ ชาวบ้านหรือประชาชนในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะกู้ยืม การประสบความสำเร็จด้วยการใช้เงินทุนตัวเอง หรือการใช้เงินของตัวเองทำเนี่ย ส่วนใหญ่ประเทศไทยจะไม่นิยมทำแบบนั้น พอมองว่าการใช้เงินแบบนั้นอ่ะ มันเหมือน เขามองว่ามันโตช้าหรือว่ารวยช้าหรือเติบโตช้า เขาอยากได้เติบโตแบบก้าวกระโดด แต่เติบโตแบบก้าวกระโดดแบบไม่มีความรู้เนี่ย ก็ทำให้เกิดอาการปัญหาเป็นหนี้เป็นสินได้เหมือนทุกวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าควรจะแก้ตั้งแต่ต้นเหตุข้างบนนะครับ และมาแก้ที่ปลายเหตุ ปลายเหตุของชาวนาก็คืออยากจะรู้แค่ราคา ตอนเริ่มปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยว ให้ราคาชาวนาเท่าไหร่ ชาวนาจะได้มีแผน มีแบบแปลน มีการวางแผนในการลงทุนมากขึ้น ไม่ใช่ทำหูตาบอดนะครับ หูตาบอดคืออะไร หูตาบอดก็คือการที่ชาวนารู้แล้วว่าตอนนี้ราคาข้าวตกต่ำใช่ไหมครับ ข้าวแข็งราคาตกต่ำ หรือข้าวบางสายพันธุ์เนี่ยราคาตกต่ำ ชาวนาก็จะแห่ไปทำพวกตระกูลข้าวหอมนะครับ หรือคล้ายๆข้าวนุ่ม หรือใช้ทดแทนการ ทำมะลินะครับ ชาวนาก็รู้แล้วว่าต้องไปทำหอมปทุมนะครับ หอมปทุมเมื่อชาวนาแห่ไปทำหอมปทุมปั๊บเนี่ย ระยะการเริ่มปลูกเนี่ยราคายังแพงนะครับ แต่ทำไมตอนเก็บเกี่ยวเนี่ยราคาหอมปทุมดันถูกกว่าข้าวแข็งหรือราคาไล่เลี่ยกับข้าวแข็งห่างกันไม่เกินเกียร์ละพันสองพันซึ่งคุณรู้ไหมครับว่าการทำหอมปทุมเนี่ย มันมีพิธีรีตอง มันมีการทำมันมีการจัดการเนี่ยที่ยาก เรื่องเพี้ย เรื่องเชื้อรา เรื่อง เน่าคอรวง หรือเรื่องโรคต่างๆเนี่ยหรือการที่ชาวนาไม่มีความรู้เรื่องการใช้ปุ๋ย ไม่มีความรู้เรื่องการใช้ยาเนี่ยอย่างที่ถูกต้องเนี่ยต้นทุนก็จะเพิ่มมากขึ้น ถึงจะได้ราคาที่ดีก็ตาม แต่ต้นทุนมันมากขึ้น แล้วถ้าคุณไม่ตั้งราคาหอมปทุมให้เกียร์ละ 10,000 เนี่ย ในยามเก็บเกี่ยวเนี่ยคุณเหลือเกียร์ละแค่ 8,000 หรือว่า 9,000 เนี่ยคือเรียบร้อยเลยนะครับ ชาวนาตายสนิทนะครับ ฉะนั้นชาวนาก็เลย เลือกไม่ถูกนะครับว่าจะปลูกข้าวแข็ง หรือปลูกข้าวนุ่ม เพราะว่าตอนชาวนาแห่ไปปลูกข้าวนุ่มข้าวแข็งก็จะราคาขึ้นตอนชาวนาแห่ไปปลูกข้าวนุ่ม หรือข้าวแข็งบางทีชาวนามองว่าการที่ปลูกข้าวนุ่มเนี่ยข้าวแข็งขึ้นปลูกข้าวแข็งเนี่ยข้าวนุ่มขึ้นชาวนาก็จะเกิดอาการสับสนครับไม่รู้จะไปปลูกด้านไหนงงนะครับ ฉะนั้นเรียกว่าหูตาบอดนะครับเพราะว่าไม่มีราคาตั้งไว้ตั้งแต่แรกที่แน่นอนนะครับมีแต่ราคาที่แบบตอนเก็บเกี่ยวแล้วจะขึ้นลง สูงต่ำ ตามสภาพท่าข้าวหรือโรงสีหรือรัฐบาลเนี่ยมองจุดนี้ว่า ต่างประเทศเนี่ยราคาข้าวเขาถูกแล้วชาวนาอยากจะรู้ครับราคาต่างประเทศเนี่ยเขาขายเกวียนละกี่บาท บอกมาสิครับคุณเอาข้อมูลมาชี้แจงให้ชาวนาฟังเลยว่า ข้าวต่างประเทศเนี่ยเขาขายเกวียนละกี่บาทชาวนาจะได้ลดต้นทุนปุ๋ยยาได้ถูกต้องไม่ใช่ไม่บอกอะไรเลยมีแต่ปั่นราคาข้าวพันธุ์นี้แพงข้าวพันธุ์นี้แพงตอนปลูกแล้วดันถูก ฉะนั้นการที่คุณปั่นราคาเนี่ยมันก็เหมือนคุณปั่นราคาให้ชาวนาเนี่ยแห่ฉีดยาแห่ใส่ปุ๋ยแล้วใครเป็นคนรวยล่ะครับก็คนขายปุ๋ยขายยาเป็นคนรวยฉะนั้นชาวนาขอให้คุณไปลดต้นทุน เรื่องราคาน้ำมันคุณก็บอกทำไม่ได้ลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยเรื่องยาคุณก็บอกทำไม่ได้ เพราะว่านายทุนผูกขาด ฉะนั้นชาวนาจะปลูกผูกขาดมั่งเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าชาวนา ไม่ได้มีทุนทรัพย์หรือเงินที่มากพอที่จะไปเปิดท่าข้าวหรือเก็บสต็อกข้าวไว้เองนะครับเพราะชาวนาไม่ได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ขนาดนั้นที่จะไปสต็อกสินค้าได้เป็น 3-4 เดือนเพื่อให้ราคาข้าวขึ้น วิธีที่ชาวนาจะรอดนะครับ ผมมองจริงหยุดปลูกให้หมด เลิกทำนะครับ เลิกทำสักประมาณปีหนึ่งชาวนาก็อดตายด้วยโรงสีก็ ไม่ตายครับโรงสีก็มีเงินที่จะไปรับจากต่างประเทศเดี๋ยวโรงสีก็ไปร้องขอรัฐบาลให้ไปเอาข้าวจากต่างประเทศเข้ามาเพื่อให้อุตสาหกรรมโรงสีเดินได้เห็นไหมครับก็ไม่ได้เห็นหัวชาวนาอีกอยู่ดีแหละเพราะสุดท้ายแล้วชาวนาจะเลิกปลูกหรือจะปลูกต่อมันก็เป็นกรรมของชาวนาอยู่ดีอะเพราะว่าคุณไม่ได้สนใจตรงกฎตรงนี้ คุณไม่ได้สนใจ ในชาวนาแผ่นดินตนเอง คุณสนใจแต่เงินหรือว่า เอาใจนายทุนทั้งหลายมากกว่า ชาวนาเป็นแค่เบี้ยในกระดานนี้ นะครับ ชาวนาเป็นเพียงแค่ตัวขับเคลื่อน โรงสีหรือท่าข้าวนะครับ ฉะนั้น ก็ต้องตามชะตากรรมไปผมก็พูดได้แค่แบบนี้ถ้าจะให้พูดลึกกว่านี้มันก็พูดได้นะครับแต่พูดไปแล้วมันจะช่วยอะไร ผมเอาความรู้ในการลดต้นทุน สอนไม่ดีกว่าเหรอครับ การจะลดต้นทุนจริงๆอ่ะมันก็คือการใช้ปุ๋ยใช้ยาที่น้อยลงผลผลิตมันก็จะได้น้อยลงฉะนั้น ชาวนาก็จะไม่มีวันรวยแล้วครับก็จะได้แค่ประคองชีวิตไปวันๆเท่านั้น ถ้าคุณเลือกเดินก็ตามมานะครับถ้า ไม่เลือกเดินในสิ่งที่ผมบอกก็ไม่ต้องตามนะครับไปในแนวทางที่คุณเข้าใจนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ